งาม
อีหลีเตีย
ใครก็ว่ากูงามต่อ งามไปแก่ใดเขาก็ว่าข่อยงามแม่อาย
เพราะว่าเกิดวันจันทร์
เกิดวันจันทร์บอก มึงเกิดวันจันทร์บอกอีเสี่ยว ฮะ มึงจึงงาม เกิดวันจันทร์ซะบอก
สงสัยสิแม่น
อีขาว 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 กูย่างไปไสนี่มีแต่คนว่ากูงาม เพราะว่ากูเกิดวันจันทร์ กูเกิดวันจันทร์ กูเกิดวันจันทร์ กูย่างไปไส ผู้ชายก็ตักน้ำซุปกูกิน ผู้ชายตักน้ำซุปกูกิน ยามกูไปขอทาน ผู้ชายก็แบกถ่านให้กู เพราะว่ากูเกิดวันจันทร์ กูบ่ผู้ฮ้ายคือมึงอีขาว
เจ้านี่จะเป็นหลอกเล่นเร็วขึ้น คืออีหลี คือหมด
กูเมีย กูเมีย กูเมีย
เคยเห็นเจ้าเทียบ้างเนี่ย
อีขาว อีขาว มึงเซาหัวอยู่นี่ อีขาว
โอ้ย กูเมีย
แม่นเว้ย นี่คือไปหมดเอาโลดเว้ย